ครับมื้อนี้ครับ อยู่กับผมครับบอมเบิ่ดปีชาแนลเช่นเก่าเช่นเคยครับมื้อนี้ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศตัวนี้ อ่าตัวนี้เขาเอิ่นว่า ว่างแขว่างแขแต่ว่า มันสิมีสองชื่อเอิ่น บางคนก็เอิ่นว่า แกงเหย้าหวยเหย้า ครับตัวนี้ กะขอบขอบบุญขอบพระคุณ ที่ทาง ทางอบตละเวเพิ่นมาเฮ็ดสะพานให้ชาวบงชาวบ้านเพิ่น สัญจรสะดวกไปมา ขี่ได้แต่รถมอเตอร์ไซค์เด้อครับเด้อรถใหญ่ขี่มาบ่ได้ไผอยากขี่รถมอเตอร์ไซค์ มาได้ก็ขี่ขามามาเล่นมาหยัง บรรยากาศแบบสุดยอดมากครับ เดี๋ยวสักคลิปสักคลิปผมสิพามาเฮ็ดแบบคลิปไอ้แคมปิ้งตั้งแคมป์ ให้เบิ่งจักคลิป แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้เตรียมอิหยังมา นี่ละ มากับหลานชายสองคนหลานชายเพิ่นก็เป็นผู้ตั้งกล้องให้ ผมสิลองมาวัดระดับน้ำเบิ่งว่าน้ำมันเลิกส่ำใดผมสิลองโดดจากสะพานลงไปนี่เบิ่งว่าน้ำมันสิเลิกส่ำใดว่า เวลาคนมาเล่นนงเล่นน้ำมันสิมันสิสามารถโหลดลงได้บ่หรือว่ามันสิมีขี้หินขี้ดิน เลิกส่ำใดแต่ว่าตามที่ผมเนี่ยเบิ่งน่าจะมี น่าจะเลิกอยู่ประมาณสองเมตรเลยนะครับสองเมตรสองเมตรถึงสามเมตร แต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองว่า มันเลิกส่ำใด แต่ว่าก็อย่าไปเชื่อผมนะครับเด้อ มันบ่เลิกเลย มันเลิกท่วมตีนนี่นิดนึงนี่คันโดดลงนี่ขาหักแขนหักไปเลยล่ะเออเป็นธรรมชาติที่สุดครับ ตัวนี้ ที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีเฮา อำเภอพิบูลมังสาหาร ตัวนี้มันจะอยู่ระหว่างตำบลละเวตำบลตำบลไส้มุ่นกับตำบลละเวเนาะครับเนาะเป็นจุดกึ่งกลางกัน เอ้ย ตัวนี้มันจะมีน้ำเฉพาะฤดูฝนนะครับ พี่น้องเนี่ย หากเกิดว่าบ่แม่นหน้าฝนนี่ เจ้ามาเที่ยวมาหยังก็มาได้แต่ว่าเจ้าสิบ่เห็นภาพบรรยากาศแบบ น้ำไหลน้ำไหลขนองแบบนี้ แต่ว่าคันฝนตกหนักๆสองสามคืนนี่รับรองว่ามายืนหมองผมนี่บ่ได้น่าจะประมาณเพียงเอวผม เออบรรยากาศดีสุดๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาไปไปเบิ่งเชิงน้ำใสสะอาด โอ้ยห่วย บอกกันหน่อยมันเลยนะมันเหนียวขี่ไปอยู่อ่ะคือเอา น้ำมาล้างหน้าล้างตาคือตอนนี้ผมพามาเบิ่ง นะรถเพิ่นก็มาพอดีเจ้าหงเจ้าให้เจ้าหน้า ตัวนี้เป็นที่อบตเพิ่นสั่งเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอ ไอ ตัวตัวนี้คือมันมันเป็นงบของทางตำบลนะเว้ยเพิ่นมาเฮ็ดซอยอยู่พอหรือจังไดนี่
ทางนี่เฮ็ดกันเองวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเด้อ
คนมีส่วนร่วมแผ่นแผ่น
ผมผมขออนุญาตคิดใหม่พอเลย
เอออบตดาเบ้มันก็มีส่วนร่วมไอ้มัน เด็กปูนี่นะ บัดบัดสุดท้ายหลวงพ่อผู้หยดด้วยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอาไม้กายหันเฮ็ดว่าได้มือดื้อไม้ออกไปได้กี่มันเป็นไม้
บ่บ่ความหมายผมนี่ผมคิดว่าผมเข้าใจว่า อ่าอบตละเวเพิ่นเฮ็ดให้เบิด สู่สู่สู่สิ้นสู่บาทนี่บ่แม่นคือ
เจ้าหน้าบางแข
ชาวนาวังเกียนี่เพิ่นก็ออกเงินซอย
แม่
ตำบลนาเวก็ออกซอย
แม่นมีส่วนร่วม
โอ้ซ้ำว่าตำบลนาเวกับชาวนานี่ซ้ำว่ามีส่วนร่วมซอยกันออกซอยกัน
โอ้คิดเริ่มแรกก็คือเจ้าหน้าซุ่มชนบางแข
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าฝนหน้ายังมามันหน้ามาหลายเนาะพอเนาะ ตานี่หน้ามันมาหลายมันก็บ่สามารถที่ขี่ข้ามไปได้
แม่น
กัน เตเตกวนนี่อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวถามพอมันนี่เลยครับเด้อพี่น้อง แต่ก่อนนี่มันบ่มีสะพานอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอรับก่อนก็เลย แต่ก่อนนี่มันบ่มีสะพาน มันบ่มีสะพานปึ๊บ เวลาชาวไร่ชาวนาเพิ่นมานี่ตรงข้ามไปแต่ว่ายามแล้งนี่มันบ่มีน้ำบ่มีน้ำเนาะพ่อเนาะ
น้ำแดงมันมีปัญหา
ยามยามแล้งนี่บ่มีน้ำบ่มีปัญหาบ่มีหยังเลยแต่ว่าคันแม่นน้ำฝนมาเนี่ยจังซี่เวลาพายุตกเข้ามาสี่ห้ามื้อนี่ห่วยข้ามไปบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
พูนลัดป่าไปผุนพูดหน่อยผุน
มันมันมันเข้าอีกทางเนาะพ่อเนาะอันทางพุ่นแม่นบ่
ต้นนี้ก็เพิ่งเฮ็ดได้ทางนั้น ก็เพิ่งเฮ็ด
ไอ้ตัวที่ว่าอันมามาแต่ทางไอ้เขาวัดป่าเฮานะพ่อ
แม่น
อืม แสดงว่ามันเข้าได้นี่ทางอีกทางนึงแล้วก็เขาเขาทางนั้นก็บ่ทางนึง
ไอ้ทางไปพูดหน่อยมันน่ะเป็นทางคนยาง มันเป็นทางรถเที่ยวได้
เอ้าหลายๆคนเข้าใจผิดว่าอบตละเวเพิ่นเป็นคนเฮ็ดให้ฝ่ายเดียวบ่แม่นนะครับเด้อก็
มี มีเจ้าหน้า
เจ้าหน้าวังเขียนี่เพิ่นเฮ็ดให้อันซอยกัน
อืม
อันสมทบทุนซอยกันกับไอ้กับอบตละเวเฮ็ดซอยกัน
อืม
ซ้ำว่าสองฝ่ายคือชาวนาอ่าชาวนาวังเขียเฮากับอบตละเวเพิ่นมารวมรวยช่วยกัน
ผู้ยอดด้วยเพิ่นก็มาเสริมอีก
โอ้ขอบคุณนะครับเด้อหลวงพ่อเพิ่นหลวงพ่ออันผู้ยอดรวย
อืม
โอ้
มุ่นเพิ่นมาเปิดสะพานที่แรก แต่เกี่ยวใหม่กายกายบัดเราเห็นว่ามันบ่สมบูรณ์มันขึ้น
อ่ะ แสดงว่าทุกคนมี
มีส่วนร่วมทั้งสองหลายฝ่าย
อืมครับ
เออหมองเด็กหมองน้อง
แสดว่าอันพวก
ย
ไอ้พวกซุ่มอื่นเพราะว่าเขาเจ้าก็มาเฮ็ดซ้ำว่ามันมันก็ถือว่ามันเฮ็ดแนวจังซี่คือมันก็ภูมิฐานมันก็เหมือนแบบว่าเป็นที่ท่องเที่ยวอีกอันหนึงเนาะพ่อเนาะ
แม่น ตั้งแต่กี้ เห็นว่ามันเดียวนี่ขึ้นต่อหม้อก็ที่เริ่มก็เฮ็ดขึ้น มามันไปยากมายากอื้อมันเพิ่นไม่เห็นเออมันเฮ็ดจริงทำจริงมันอบตเพิ่นก็เด้งเห็น คุณค่า
บ่บัดนี้ คิดว่าถ้าเกิดว่าสิให้น้ำมันมาแนวจังซี่น้ำไหลตลอดปีตลอดหยังนี่มีทางเป็นตะเป็นไปได้บ่ตัวก็ต้องเฮ็ดฝายกัน
ว่ากันมันแม่นมันมีได้กันกัน
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าคันมันเฮ็ดฝายกันนี่ เฮาเก็บน้ำไว้มันมันมันอาจมันอาจจะมีน้ำไหลตลอดปีบ่พ่อ
แม่นมีว่ามันน้ำนี่ หนังปีใหม่ยังยังซึมออกบ่อไหลอยู่เลย
เออ
คันเฮ็ดฝายคือไอ้แกงจุกการเห็นกันเป็นรัดแถวนี่มันก็รัดบ่หลายเลยมันอืม
เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคันมันมันเป็นที่ท่องเที่ยวอีกอันหนึงมันก็เป็นแบบว่าเป็นหน้าเป็นตาให้หมู่บ้านเป็นชุมชนเนาะเนาะพ่อเนาะ
แม่น ต่อไปก็สิเป็นแกน
ให้ให้อันเจ้าหน้านี่ล่ะมาขายของขายของแม่นบ่ล่ะบ่
แม่น
หนึ่งก็อยู่ใกล้หน้าเจ้าของเวลาถ้าเกิดว่าฮอดหน้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้าก็จังไปเกี่ยวข้าวเวลาเฮาก็สามารถอยู่ใกล้หน้าเนาะพ่อเนาะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคันแม่นเพิ่นไอ้คันแม่นเฮ็ดได้อีหลีเนาะสมมุติเนาะ
ว่าก็เป็นแน่นมากหม่องนึงเนี่ย
ถ้าเกิดว่า เพิ่นแม่นๆเพิ่นช่วยกันเนาะพ่อเนาะเป็นแลนด์มาร์คเป็นไอ้จุดเช็คอินแบบ
เออ เออ
เอาง่ายๆคือเป็นหน้าเป็นตาให้มันจะเป็นจุดท่องเที่ยวอีกอันหนึงของจังหวัดอุบลของผมนะเนาะพ่อเนาะ
แม่น มันก็เฮ็ดไอ้ฝายน้ำล้นน้ำมัน ของว่างข้างเทิงมัน
โอ้ยบรรยากาศที่เด็ดแฮงเด้ สุดยอด เหมาะกับการที่จะมาตั้ง แคมปิ้งปิกนิกแบบว่าพวกซุ่มไอ้ไผมักกินมักเล่นมักเที่ยวปิ้งย่างแนวจังซี่แบบแคมปิ้งแบบ บรรยากาศหลักล้านหลักแสนพุ่นล่ะ โอ้ยอ่ะ
เพราะ
หายผมอ่าจังได๋ก่อนนะพ่อ
แกงมันเนี่ยโคตรเขียวมันก็เบิ่งแต่มันมันคันน้ำไหลตรงมันบ่เป็นตะเบิ่งเลย
แม่นแม่นอยู่พ่อ
อันนี้มันก็ไหลอะโคตรเขียวเป็นหมดนะ
พี่น้องชุมชนเฮาก็มาเล่นมาม่วนกันมันเยอะคนบักหลายหนึง คือเอาเอาจังซี่คือหายข้อสงสัยแล้วว่า ว่าไอ้มันเป็นงบมันเป็นงบของอบตละอย่างเดียวบ่แม่นก็คือ
งบ
ของเจ้าหน้าเฮานำเจ้าหน้าไอ้บางเขียวเนาะพ่อเนาะ
ชาวนา ส่วนรวมเลย
แล้วก็อบตส่วนมาส่วนรวมซ้ำกันหาย
นี่ หลวงพ่อพัดผู้หยอดด้วยน้ำ
ก็คือแม่นครับหลวงหลวงพ่ออันผู้อย่ารวยเนาะโอ้ยขอบบุญขอบคุณเพิ่นนี้ ผมคิดว่าผมเกิดมาผมก็สิบ่ได้เห็นอย่างซี่ได้บ่คันเว้าถึงเฮาก็เป็นคนนำหมู่บ้านให้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตำบลละเวตำบล
เอาเนี่ยเนี่ยเทคอนกรีตลงมาเนี่ยออกเงินกันสามเทื่อคนไหน
ไอคอนกรีตนี่บ่พ่อ
แม่น
อืม
ซื้อซื้อ
ครับ
คอนกรีตเขาเทลงเนี่ยสามเทื่อ ตั้งแต่กี้มันขึ้นยากของหน้าฝนเห็นว่าน้ำมันออกบ่อน่ะเห็นว่ามันไหลอาบมันบ่แม่นคอนกรีตมันมาบ่ลงบ่ได้เลย แต่ ออกหมดละสี่ร้อยห้าร้อย มันก็มีแต่คืบได้ว่าไป
เมียนเมียนความพอเพิ่นน่ะ
หรือว่ามากกันจากได้สะพานวันนั้นเก็บเงินกันได้น้อยนึงก็มาขึ้นต่อมา
โอ้อัน
เออก็มาซื้อเด็ก <laughs> ก็มาเก็บกันอยู่สองปีสามปี
จำว่า จำว่าชาวไร่ชาวนาเฮาชาวบ้านนี่ร่วมแรงร่วมใจจำว่าอันเป็นคนผู้ริเริ่มแบบคิดช่วยกันว่าสิเฮ็ดจังไดสิให้มันอันเวลาน้ำมาหลายๆจังซี่เนาะพ่อเนาะอ่ะก็คือ
เป็นผู้ริเริ่ม อืม บุกเบิก
หายสงสัยแล้วคือขอสงสัยมื้อนี้เฮาคิดว่าเป็นของอบตเวบ่แม่นก็คือ
อืม
ของเพิ่นก็ส่วนหนึ่งของเจ้านาก็ส่วนหนึ่งร่วมร่วมแรงร่วมใจช่วยกันเฮ็ดก็คือได้สะพานเป็นตุนมา โอ้บรรยากาศเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดเช็คอินนี่สุดยอดเบิ่งที่ล่ะครับอันพี่น้องตะกล้องตะกล้องเบิ่ง
ไอ้ ค่าสร้างก็ยังบ่ได้จ้างเลยนะ
เฮ็ดเฮาเฮ็ดเอง
แม่น
โอ้
มีแต่ซื้อเหล้าซื้อยาซื้อยุ่งยุ่งกินมันรวมกัน อย่างจังว่ามันเหิงแบบว่าแนวบ่ได้จ้างเขาเนาะ
ครับ
เขาว่างเขาจึงเฮ็ดให้เขาว่างเขาจึงเฮ็ดให้ผู้เขาออกแบบผู้ก็
เอาเพราะมันมันเป็นยังไงเนี่ยหลังจากเฮาเฮ็ดสะพานมาแล้วกับตอนบ่มีสะพานกับตอน
เฮ็ด เพื่อความสะดวกยังสิแดกันฝนตกกันตะกี้พอลอยขามเนาเลยมายามดียามตอด
ตาคือว่าขนาดมันขึ้นนะครับเนาะพ่อเนาะ
แม่นขี่ถัง
ครับ
ลอยตัดดอกหาหม่องคนลอยน้ำบ่เป็นบ่บ่บ่สามารถไปได้
บ่นว่าเว้าเว้าบ่นว่าเว้าโพดได้พี่น้องก็คือคือน้ำซ้ำนี่ แต่ก่อนนั่น เอ้ยบ่ว่าแต่ก่อนดอกคือถ้าเกิดว่า บ่มีฝนเลยมันก็ มันก็สามารถสัญจรไปได้แม่นๆครับมันสะดวกสัญจรไปแต่ว่าคันแม่นแบบว่าพายุเข้า
มันก็สะดวกแม่น
สาม สี่ สี่มื้อนี่
ไปบ่ได้ดอก
ไปบ่ได้เนาะพ่อเนาะถ้าเกิดว่าบ่มีสะพานเนาะ
แม่น ตัดขาดจากโลกภายนอกมันมกกันอยู่เนี่ย
ครับ
อยู่นี่ประจำนั่น เป็นซุ่มซ่นนึงบนได้อยู่นั่นเจ็ดแปดเถียงเคยขึ้นไปเบิ่งแล้ววะ เขาอยู่ให้อยู่หน้าประจำ
บัดตานี่ เอาคือยังพอเป็นไอ้เจ้าไร่เจ้านาของบางเขียดิพอคิดว่าพอเอาหนึงเฮาก็อยากเอารถใหญ่ข้ามไปได้เนาะ
แม่น
ถ้าเกิดว่าคันแม่นมี
คันมีน้ำก็เขาก็บ่ข้ามสะพานเอามอไซค์มา
เออครับ บ่แต่เกิดว่าคันแม่นมันหน้าไม้หลายเฮาก็อยากสัญจรแบบเอารถใหญ่ไปได้เนาะพอเนาะ
อืมแม่น
เอาจั่งซี้เด้อพี่น้องถ้าเกิดว่าตัวนี้เฮาอยู่ตำบลละเวกับไอ้ตำมันอยู่ระหว่างกึ่งกลางตำบลละเวกับตำบลไชมูลถ้าเกิดว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากมาเฮ็ดสะพานซอยไอ้
ส่งเสริมนี่นะทางลงมานี่นะก็เสริมยังสำคัญเลยยัง
ซอยแม่นครับ ครับ
เริ่มก้อนไปหลายดอกได้เนี่ย เออกันทาง
นี่ละเอ้า พี่น้องเพิ่นมาแล้วมันสิข้ามสะพานนะเอาครับคุณพ่อครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อเด้อครับ
เออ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 
ตามที่ผมบอกกับพ่อเพิ่นคันมีฟงมีฝายเนี่ยจังซี่แล้วเฮ็ดให้ ลามีพี่น้องมีหยังเพิ่นมาขายของขายของจังซี่ ผมก็คิดว่าน่าจะโอเคจะเป็นจะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหารเนาะ ผมมานี่คนก็มาหลายเจ้าหลายคนแล้ว เขาก็ซื้อขนมซื้อลูกทรงลูกชิ้นมานั่งกินกินลมชมวิว ผมว่าคันเฮ็ดมันเป็นมาตรฐานแบบว่าอ่าผู้ใหญ่เบิ่งแบบว่าเป็นเป็นหยังก็ได้เป็นผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่า ลองมาอนุมัติลองมาเฮ็ดนี่ผมว่าน่าจะน่าจะสุดยอดน่าจะเจ๋งหนึงเลยล่ะให้ผู้ใหญ่หลายๆคนเพิ่นลองมา เพิ่นลองคุยกันเบิ่งเพิ่นลองพิจารณาลองตกลงกันเบิ่งว่า คันแม่นเฮ็ดเป็นที่ท่องท่องท่องเที่ยวได้นี่บ่ ก็ก็บ่ต้องให้มีก็ได้ดอกผมก็เว้าเรื่อยเปื่อยไปล่ะเพราะว่าที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุบลเขามันจะมีหลายแต่ว่าก็คือ ชาวบงชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยที่เขาจะรู้อยู่แล้วว่า บรรยากาศมันดีมัน งามมันบรรยากาศ ดีปันไดมันสุดยอดซำใด ไปมื้อแรกจะมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ แล้วก็สำหรับมื้อนี้บอมเบิร์ดปีชาแนลครับสวัสดีครับผม